สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอย มาศึกษาดูงานกับเพื่อนๆอสมนะคะนำโดยท่านนายก กิตติศักดิ์ศรีสง่านายกเทศบาลอำเภอโพธิ์ทะเลของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
หรือว่านายกเจมส์นะคะ วันนี้เราจะมาศึกษาดูงาน วันแรกของ
สวัสดีค่ะ
ชุมชนหัวบ้านนะคะ เป็นชุมชนเก่าแก่ของอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเพื่อนๆจ๋า
สวัสดีค่ะ
พี่จอยขอให้ภาพบรรยายก็แล้วกันนะคะ
ขอต้อนรับสาวพิจิตรครับเฮ้
ขอบคุณมากมายนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ครับ โอ้โห สวยตามคำล่ำลือของเป็นสายลูกทองแต่งไว้นะฮะเพลงสาวพิจิตรครับโอ้โหสวยงามมากครับ
กดกระดิ่งกิ้งๆกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะไปค่ะเราไปชมบรรยากาศ
สวัสดีค่
ครับขอต้อน
อ่าที่
ะ
รับครับ
ชุมชนหัวบ้านชุมชนที่เข้ม
อ่าอสม
สวัสดี
แข็ง
จากอำเภอ
ค่
กันดีกว่านะ
โพธิ์ทะเล
ะ ขออนุญาต
คะว่า
จังหวัดพิจิตร
ถ่ายวิดีโอ
เขา
ครับ
ด้วยนะค
จะมีอะไร
อ่าจังหวัด
ะ
แนะนำเราบ้างนะคะให้ภาพบรรยายนะคะเพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ของหลวงพ่อปานวัดบางโพนมนะฮะโอ้นี่ มากันแล้วครับมากันแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยงามดังคำล่ำลือนะครับสาวพิจิตร ครับตอนนี้ก็
สวัสดีค่ะ
อ่าถ้าถ้าเป็นไปได้ก็สักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับหลังแรกของไม่ตรวจนะครับ อ่าตอนนี้ก็ชิมน้ำสับปะรดกันฮะสดสด ก็ไม่มีสารเจือปนฮะสดชื่นแจ่มใสฮะอ่า
ขอบคุณค่ะ
ความสดชื่นมันมีอยู่ฮะต่อมานะฮะ
ตรงนี้ค่ะคุณแมวตรงนี้
โอ้โหครับ โอ้โหครับ สวยงามเหมือนเหมือนที่ภาษาทุกทองร้องไว้นะฮะสาวงามพิจิตรครับ สวยงามทุกคนนะฮะครับ อ๋อครับ อ่า
หัวหน้านั่งหน้า
เรามากันอยู่เป็นพี่น้องฮะมาก็เป็นพี่น้องครับ ครับ อ่าเป็นนักของที่ลึกแล้วก็ อ่ารับน้ำสับปะรดสดๆนะฮะอ่าน้ำสับปะรดเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของชาวประจวบนะฮะ น้ำเราไม่มีสารเจือปนนะทำบริสุทธิ์แล้วก็ ไม่มีน้ำตาลนะแล้วก็ทำอย่างแบบบริสุทธิ์นะครับเย็นเย็นชื่นใจนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาเยือนนะครับอ่าเราดีใจมากครับดีใจมาก ตั้งแต่ยุคโควิดให้ท่านมาเป็นคณะแรกนะ โอ้โหนับว่าเป็นเรื่องดีนะฮะครับรับของที่ระลึกนะครับของที่ระลึกทุกคนนะฮะ ครับขอบคุณครับโอ้โหของที่ระลึกนะฮะ ครับก่อนที่เราจะเริ่มพิธีการก็ ตรงนี้เดี๋ยวให้ท่านนั่งพักผ่อนก่อนแล้วก็ ถ้าท่านว่างนะเรามีศาลหลักเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะแห่งแรกของประจวบนะครับอายุ สองร้อยกว่าปีนะฮะศักดิ์สิทธิ์ ก็ สาวงามพิจิตร น่าชิดเชยชม อ๋อนะจุอ่ะร้องเพลงไหม ผมแก้ร้องผิดให้ให้ก็ร้องตามเลย สาวงามพิจิตรน่าชิดชวนมองครับโอ้โหครับแดนของหลวงพ่อปานวัดบางชะงมนะฮะโอเคครับ อ่าที่ประจวบมีฮะ ประจวบมีหลวงพ่อเปี่ยมนะฮะอ่า อ่าเป็นอาจารย์ชื่อดังของประจวบฮะ อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ้าว
เพลงนี้
แตกไปแล้ว
สร้างศรัทธาสร้างการภูมิใจใช่ไหมครับอ่าไม่เป็นไรครับโอเคครับ โอ้นายกนายกเกมนี่ทำไมครับคนสวยๆมาทุกคนเลยเนี่ยอ๋อพักพักนานไหมเนี่ยคนสวย
อร่อยมากเลยค่ะน้ำ
เรียบร้อยช่วงนี้
นะคะไม่มีน้ำตาลเจือปนเลยค่ะ
น้ำอะไรล่ะคะ
น้ำสับปะรดค่ะอร่อยมากไม่มีน้ำตาลเจือปนนะคะ
โอเคโอ้โหที่สนใจของสาวเนี่ย ใครว่ายกโอ้หล่อยกมือเฮ้ ไม่มีแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยถือให้แป๊บ แป๊บเดียว
โอเคครับนายกโอ้ไม่ นายกโอ้นี่ประจวบนะนี่นายกเกมความหล่อก็พอๆกันนะ ครับ ดีใจครับดีใจดีใจ เดี๋ยวเราจะเข้าที่การนะท่านท่านพักสักนิดนะครับ
อสมหมดเลยหันแล้วก็เดี๋ยวเราส่ง ผมหรือเปล่าน่ะ ใครใครกินขารับเลยนะ
พอก่อนค่ะเดี๋ยว ขอบคุณมาก ต้องเอาแฟ้มออกมา ถือถ่าย
เติมได้นะคะน้ำเติมได้นะคะ
ค่ะอร่อยมากค่ะ น้ำสับปะรดอร่อยชื่นใจ
ตอนนี้น้ำสับปะรดก็ยังยัง เพราะว่ายังมีเหลือนะฮะท่านที่ติดใจจะขอเบิ้ลสักแก้วอีกสักแก้วไม่เป็นไรฮะเราทำเราทดสอบนะบริสุทธิ์ ขอโทษ อ่าใครเบิ้ลไม่ต้องอายเบิ้ลนี่ดื่มนะไม่ใช่น้ำอื่นนะ ใครอยากกินสับปะรดต่อนะฮะอ่านี่เป็นอ่าที่เป็นผลที่มีชื่อของประจวบสับปะรดอ่าส่งออกต่างประเทศได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะสับปะรดประจวบนะครับรสหวานกรอบนะฮะใครต้องการเติมเชิญนะฮะ ครับ เติมได้นะฮะไม่ต้องอายครับ
พอแล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวแก้วขอขออนุญาตเก็บนะฮะเก็บกาบาทเก็บกาบาทครับเราไปการเต็มที่ฮะ จะเอาสักแก้วไหม อ๋อครับครับครับเชิญฮะยังมีอีกเหลือฮะยังมีครับสับปะรด ครับ อะไรครับ นี่ครับ หมวกจากน้ำยาปรับผ้านุ่มนะจากจากผู้ที่พิการติดเตียงฮะทำไว้นะฮะนี่ครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับใครต้องการนะครับตรงนี้นะฮะ ครับอุดหนุน ผู้พิการติด เขาไม่มีรายได้คือติดเตียงแล้วก็ทำขึ้นมาฮะจากน้ำยาปรับผ้านุ่มสวยงามมากฮะใครต้องการนะฮะก็เชิญได้ฮะเนี่ยจะทำกันด้วยมือนะอันนี้ ราคาเท่าไหร่ฮะ อ๋อมาราคาเดี๋ยวก็มาสอบถามได้นะฮะ ฮะ ห้าสิบบาทราคานี้ไม่แพงฮะ ได้บุญได้ทานเนี่ยฮะอ่าครับทำทำด้วยมือนะฮะเออเราจะถือว่าราคาเราจะคิดเป็นราคามูลค่านะฮะเราคิดเป็นความตั้งใจนะจากการทำบุญนะฮะการทำบุญครับเปิดได้ทุกไซส์นะฮะ อ่ามีหลายสีนะครับห้าสิบบาทครับอ่าครับบอกให้ทราบนะฮะ
เป็นชุมชนเก่าแก่ดั้งเดิม มีศาลหลักเมืองเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนหัวบ้านอายุร้อยกว่าปีนะคะที่ที่มันไม่มีหลักฐานยืนยันว่าร้อยกว่าปีแค่ไหนนะคะก็เดี๋ยวจะมี น้องอีกคนก็เพิ่งจะวิ่งมาก็ เป็นคนจะพูดเก็บประวัติของชุมชนให้ฟัง ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยสักครู่ ครูปู ครูปูครูปู
กิจกรรมนะคะก็มาทำกิจกรรมกับชุมชน อะไรนะชุมชนองค์กรชุมชนนะคะสิบห้าชุมชนคือกำลังสานตะกร้ากันอยู่ที่วัดเกาะหลังเนี่ยค่ะค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะคณะอสมจากพิจิตรใช่ไหมคะโพทะเลพอพูดถึงพิจิตรปั๊บเนี่ยก็นึกถึงคุณชาละวันแล้ว <laughs> คุณไกรทองคุณชาละวันนะคะลูกสาวเมืองพิจิตรเนี่ยสวยใช่ไหมคะเป็นที่ถูกตาต้องใจคุณชาละวัน อ่าทางนี้ก็มีเอ่อท่านอดีตนายกเทศมนตรีของเราท่านนามสกุลไกรทองเนี่ยก็ไม่ทราบว่าท่านมาจากพิจิตรหรือเปล่าเนาะ <laughs> นะคะยินดีต้อนรับนะคะก็มากล่าวถึงชุมชนหัวบ้านของเราเป็นชุมชนที่เก่าแก่มากนะก็ถามปู่ย่าตายายนะคะว่า พวกเราเนี่ยมาจากไหนกันนะคะเขาก็บอกว่าเราหนีหนีโจรหนีเสือมาจากเมืองกุยบุรีนะคะก็ล่องเรือกันมาบ้าง
คุณแมวคะ
ค่ะ
เมื่อกี้ ที่เราไป ดูนะคะว่าคุณแมวมีความพอใจมากน้อยเพียงใดแล้วก็ได้ความรู้มาไหม แล้วก็จะเอาไปปฏิบัติ
ดีค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะคะไปไปถึง
ได้บ้างไหม อ่า
ครบยังครับข้างบนครบยัง
แล้ว การต้อนรับอืม
ครบแล้วเนาะเดี๋ยว
การดูแลการแนะน
เดี๋ยวเราจะไปพิพิธภัณฑ์ก่อนเนาะ
อ่า
ำแล้วก็
พอดีป้าจำลองจะจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์
เอ่อ ที่เขาให้ดูนะคะ น้ำปุ๋ยชีวภาพ
เสร็จจากพิพิธภัณฑ์เราก็จะไปวัดเกาะหลักเนาะก่อนที่จะไปรับประทานอาหารกลางวันนะครับ
แล้วก็มีโครงการของเขาได้ถ่ายรูปมาของเขาทำได้ดีค่ะดีมากเลยได้
อืม
โปรแกรม
การ
ได้ประโยชน์
ช่วง
ต้อนรับของ
มากเลยค่ะ
ก่อนเที่ยงก็มีแค่นี้นะครับ
เขาอบอุ่นไหมคะ
อบอุ่นค่ะอบอุ่น
เดี๋ยวถ้า
สุดยอดเลยเนาะ
ค่ะน่ารักประชากรเขาน่ารักมาก
รายละเอียดเนาะ
อะไรที่อร่อยที่สุดที่เขาต้อนรับเรา
เสร็จจากทานข้าวเที่ยงเสร็จก็จะเข้าเทศบาลเมืองเนาะตามกำหนดการเดิมนะครับก็
น้ำสับปะรด ต้มโดยที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวส่วนเสร็จจากเทศบาลเมือง
น้ำสับปะรดนะคะ
ใช่
เนาะ
อร่อย
ค่ะ
จะแจ้งทีนึงนะครับ
มากๆ
เอ๊ะ
ว่าเรา
เพราะว่าถ้ามาทางประจวบ
เหมือนใครมี
จะไปไหนต่อพอมีเวลาไหมนะครับก็เดี๋ยวคุยกับทางรถอีกทีหนึ่ง
นะคะประจวบนี้ก็จะมี การผลิต สับปะรดนะคะทำสวนสับปะรดเยอะมากๆเลยเข้ามาแปรรูปนะคะมาทำสับปะรด
ไอ้พึ่ง เหมือนมีใครมีน้ำสับปะรดเป็นขวดอยากอยากชิมสักนิดอะ
อ้าวเมื่อกี้คุณพี่ไม่ได้กินเหรอ
กระป๋องแล้วก็ น้ำสับปะรดอะไรประมาณนี้แล้วก็ส่ง
อะ เห็นเห็นเขาใส่ขวดมาเมื่อกี้เนี่ย
พระเอกพระเอกใคร
ออกนอกนะคะเราจะเห็น
ผู้ชายผู้ชายเขาให้มา
โรงงาน
ผู้ชาย
ของ
ของหัวหน้าเหรอ
การแปรรูปของสับปะรดนะคะ อ่ะวันนี้มีท่านสทนั่งมาด้วยนะคะสทเทศมนตรีอ่าของเรานะคะ อยากจะสัมภาษณ์เขาสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ฝีปากกล้ามากๆเลยนะคะ ท่านสท
คร
คะเป็นัยังไงบ้างวันนี้
บ ก็
ประทับใจอะไรบ้างไหมคะ
เอ่อ ก็ในชุมชนเขานะครับมีหลายอย่างเนาะที่เป็นโครงการเด่นๆแล้วก็มีรางวัลที่อ่าได้รับ
ประทับ
มากมายถือได้ว่าเป็นชุมชนต้นแบบที่เราน่าจะลอกเลียนแบบเอาง่ายๆคือลอกเลียนแบบเลย
อืม เราจะเอาไปใช้ได้บ้างเนาะ
แต่เราจะ ถึงเราใช้ไม่หมดแต่เราก็อาจจะใช้ได้เล็กน้อยเราก็ยังดีถือว่าการมาในครั้งนี้เราคุ้มค่าเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อที่จะนำไปพัฒนาชุมชนของเราด้วยครับ
อืม อืม จ้ะขอบคุณมากนะคะท่านสท
ครับผม
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโครงการดีๆนะคะของเทศบาลที่อ่าอ่าไม่ใช่อ่าเทศบาลด้วยเนาะแล้วก็อสม อ่าหัวหน้าท่าน อ่า
ชุมชน
ชุมชนต่างๆนะคะเออ
ชุมชนหัวหัวบ้าน
บ้านเรามีกี่ชุมชนเนาะเออเป็นอสมลืมนะห้าชุมชนเนาะเออห้าชุมชนนะคะ
ห้าชุมชนค่ะห้าชุมชนค่ะ
วันนี้ท่านนายกเทศมนตรีของเรานะคะ ก็พาพวกเราอสมมาดูงานนะคะ มาศึกษาดูงานว่าอะไรที่เราจะปรับเปลี่ยนอ่ะเอาไปใช้ในชุมชนของเราได้บ้างนะคะอ่ะรู้สึกว่ามีความรู้นะคะ มีความรู้ได้เยอะ เดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวก็คอยดูเนาะว่าจะมีอะไรดีๆ ให้เราได้
อร่อยหอม
ศึกษาดู เอาไปปรับ
เหมือนใส่
ใช้ได้บ้างนะคะ
เหมือนใส่อ้อย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่ชุมชนหนึ่งนะคะว่าเขาจะแนะนำอะไร
ไม่ใช่เขาบอกเป็นขนมอะไรของเขาอ่ะ
ขนมไส้ไก่ไส้ไก่
อะไรบ้าง
ชื่อชื่อลักษณะเหมือนปลาแท่งโกเล็กๆนะคะปลาท่องโกน้อยๆนะ
โอ้สุดยอดสมัยก่อนนี่จะชอบมาก